บทที่5เอวัมเมสุตังเอกังสมายังพระขวาสักเกสุวิหารติกับปิลหวัตุสมิงมาวาวณีมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจะเมเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวอะอรหันเหติทสะหิจารโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปฏิตาหุนติ พระควนตังทัศนายะพิกุสังคัญจะอัฐโคจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอเตท,ทะโหติอายังโขพะควาสักเกสุวะวิหารติกปิละวัตตุสมิงมหาวณีมหาตาพิกุสังเคนะสิทจริงปัญจมัต เตหิพิขุสเต,สเต,สเตะสะหิสัพเพหิวะอรันเตหิทัสสหิจโรกถาตูหิเทวตาเยปุเยนาะสันนิปติตาหงติพัควันตังทัศนายะพิขุสังคันจะยันนูนะมยัมปิเยนาพัควาเตนุปสังกมียามะ อุปสังกมิตวาภะควะโตสันติเกปัญเจคขาถาพระเยสยามมาติอต,อตโคตาทเทว,วตาเสยธาปินามะพรลวาปุริสูสัมมัญชิตังวาพาหังภาษาเละภาษาลิติงวา,า,พ,า,า,พ,า,าพาหังสัมมินเชยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตาลิหิตาภควาโตปปลุปุละโตาปาตุละหังสุอัถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัตสังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาโตสันติกีอิมังคาทังอภาสิมหาสมายโยวัปปนัสสิมิเทวกายา สมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสมัยังทักขิตาเยวะอัปปาราชิตะสังมันติอัโคอ,อัปปาราเทวตาภควะโตสันติเกยิมังคาทังอภาสิตัละพิกาบสมาทะหังสุกิตตังอัตโนอุชุก,กมังสุสาระทีวะเนตานิขะเหตวา อินซียานิลักขันติปันทิตาอัตโคอัปปาราเทวตาปะกวาโตสันติเกหิมังคาทังอภา,าสีิเจตวาขีรังเจตวาปรีถังอินทขีรังโอหัจจมะเชชาเตจรันติสุทาวิมัปลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อตาโคอปปลาเทวตาพระควโตสันติเกอิมังคาทางังอภาสิเยเกยจิพุทธังสรน,นงังคตาเสนาเตคามิมศสันติอปาปยะปูมิงปญหายะมนุษย์สังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอตโคภพระควาพิโคอามันเตสิเยปูเยนะพิกเว ละสะสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหงติตถาคตังทัศนายะพิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวอเฮสุงอตีตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวันตานังเอเตปริยะมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเฮสุงเ,ยเ,เ,เสยะเย,ทสนนสสยทถาปิ ไม่หังเอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตตะมะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมมละมาเยวเทวตาสันนิปติตาภพพวิสันติเสยาทาปิไมหังเอตัะหิอาจิคิสสามิภิกเว เทวกายานังนามานิกิตเยศสามิพกะกเวเทวกายานังนามามิเทศิตสามิพิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมณนะศิกะโลธะภาเสสามิตีเอวัมพันเตติพิกขเวภิขูภะควาโตปัจจตโสสุงภะควาเอตะ เทวโจะสิโลกับมนุษย์สามิยัตถาภูมิมาตัสาตาเยสิคิริพลังปฏิตับตาสมะิตาปุถูสีหวะสันลีนารลมะหัมสาสัมพุนโนโอตามณตสาสุทธาวิปัสันนามนาวิลา พีโยปัจัสเตยัตวาวันกาปิละวัตทาเวตโตอามันตยิสถาสาวเกสศาสนีลเตเทวกาอภิกันตาเตวะชาณะพิกขวเตจอาตับมักกะลุงจตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุละหุ ยานังอมนุษย์สาทสนังอเปเกสตัมมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุษย์สาสมัตสุสมอเปเกนันตมนุษย์ทักคุงที่สาสัพพาพุทธาอหงตันจัสัพพังอภิญญายะ วววนาจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสนีระเตเทวกายาอภิกันตาเทวะชาณาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปุปปโสสัตสะสหสาวยะขาภุมมากาปิติละวัตตา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสีสีโนตโมทัพมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวลังจะสหัสาเฮมวตายคขานาัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสีสีโนโมทัพมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงมนังสาตาลิกิสาตาคิลาติสหัสายคขา นาตวันนีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสีสีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสิมิติงมานังอิเจเตสะระสาสายะขานานัตะวันนีโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสีสีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสิมิติงมานังเวสามิตตาปัจจัสตายะขานานตะวันนีโน อิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยัสีสีนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวานังกุมพิโลราชาคะฮิกโกเวปุลลัตสะสสังนงังพีโยนังสัตตสาสังยาคานังปรญยุสติกุมพิโลราชาะฮิโกโสโปะคะสมิติงวันังปุริมัจจชิสังระะาชาตถาลัทโธปสาสติ กันทพานังอตติปติมาหาลายายัสาสิโสปุตาปิตสัสสะพะาโบอินทมมามนามหาพราอิทิมโตชุติมนโตวันนาวันโตยสัสีสีนโมโม,มามนาพิกามุงภิกูนังสิมิติงมนังท่ากินันทิสังราชาวิลุโหตปปัติสกุมพันธานัง อาิปติมหาราชายสิสิโสปุตตาบปตัสสะพาโวอินทามนานาภหาาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสิสิโนโมทามนาอภิกามงพิ่ขุนนงสมิติมนังปัญจิมันทิสังราชาวิรูปะโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสิสิโส ปุตตาปิตัพภะสาวอินทามนานามหาภาาอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสีสีนมหทามานาพิกามุงพิปุนังสิมิติมานังอุตตาลันจะที่สังราชากุเวโลตัปปะสาสติยักขานังอาทิปฏิมหาราชายัสสีสีโสปุตตาปีตัพสัสะพระหโบอินทามานามหาภาราอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสีสีน โมทัมานาภิกษามุงพี่กูนางสิมิติงมลัางปุริมะทิสังตะตะ,ตะ,ะรัโททักขีเนนะวิรูหกโกปัจชิมมนะวิรูปโคกูเวโรอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทนัธละมานาอัดถังสงุงวันีกาปิติระเวเอสังมายาวินนทาสาอาคู วันันนิกาสาสามายากุกีนทุวีในเกณฑนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนมัสเสีโตจะก,กินุมันทุนิมันทุจปะปานาโทโอปะมันโยเทวสูโตจะมาตลิจิตเตโนจะคันทับโตนโรราชาชิโนสะโผ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรลุสุริยวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหาราจุพิโมทมานาพิกามุงพิกูนังสิมิติงมะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตัชากากัมพัพพสระอาคูปายาคาสหาติยาติพิ ยามุนาตถาลัทาจะอาภูนาคายสัสสีิโนเอลาวันโนมหานาคโคโสปะคะเสมิติงมะนังเยนาคาลาเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธาคูเวหายสาตวนัตมัตตาจิตลาสุปันาอิติตเสมังอภยันทคา นาคาราชามาสิสุปันนาโตเขมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป,ปะวะหยันตานาคาสุปันนสาสารมนังกังสูพุทังชิตาวชิระหัดเทนะสมุทังอสุลาสิตาพาตาโลวะวาสวัตเสเตอิทิมโตยสิสิโนกาละกัญชามหาพิสมา อาสุลาธานะาเวขาสาเวปจิติสุจิติปหาราโทนมุจีสหสตันจะพาลิปุดานังสัพเพเวโรจนามกะสันในตาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปากุมะขมุงสมะโยธานิ พันธนันตพีครูนั่งสิมิติงมะนังอาปโปจะเทวาปัตภีจะเตโชวาโยตถาค้ามงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโาุงจะยสาสหะเมตตาการุณายิกาอาคูเทวายศิสิโนาท่าเสตทัาสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยศิสิโน โมทมามนาภิการมุงพิกูนังสมิติงมานางังเวนทูจเทวาสหารีจะอัสมาจะจุเทท,ท,ท,ทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทม,มาคูปุลักขันติสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยมคูปุลักขิตานักขา,านิปุลักขิตาวาอาคูมันทวละหากาวัาสูนัง วาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทัโททัเสเตทัสทากายาสัพเพนนตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตนนาวันโตยะสีสีโนโมทามานาพิกามุงพิกูนังสิมิติงมังตถาคกคูสหภูเทวาชลามสิขาลิอิทถาจะราชาอุบมาปุพานิ พาสินวัลุนาสหธรรมะอจุตตาอะเนชกาเซเลยาลิจ,จุตอาคูอาคูวาสวรรณเนสินุทัเสเตทัสทากายาสพเพนะนัตวานิโนอิทธิมันโตชุติวันโตนัมันโตโมทามานาพิกามงพิกูนังเสม,มิติงมานังสมานามหาสมานา มนุสสามนุษสัตตมาคิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูศิกาอัฐาคูละหะโยเทวาเยจโลหิตวาสินปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสิสินททเศเตทัศสกากายาสัพเพนานัตวันนิโน อิต,ติมันโตชุติมันโตวันนาว,วันโตยะสีสีโนโมทมามนาพิกามงพิกุนังสิมิติงมะนังสุกกากะลุมหาอาลุนาอาคูเวคณะสาสห,าสหาโอทาคไครหาปามโมกขาอาคูเทววิจักขนาสัทธามตังมหาราชาเมสกาจยัสเสิีโน ธนายังอาคาปชุน,โนูโยทิสาอภิวัสติทัศเ,เตทัศตากายาสัพเพนานตะวนันิโนอที่มันโตชุติมันโตนาวันโต,นนตยาสิสีนโนโมทัม,มานาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจะย,ยสันสีโนสัมพิตกาลามะเสถทาโชตินามาอัสวา เนมารติโนอาคูอธาคูปริมามิตาท่าเสตท่าสัทธากายะสัพเพนนัตตะวันิโนวันิโนอิทิมันโตชุตจิมันโตวันนะวันโตยัสสิสิโนมุทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังเมิติมานังสัตเทเตเทวิกะเทวานิกายาสัพเพนนัตตะวันิโนนาวันวะเยนะอาคุณจุง เยจันเยสติธาสติสาสหประวุฒิชาติมักขีรังโอตะโอคะตินณมณะสาวังทักเขมูขะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมภะมัโตจัปุตตาอิธิมัโตสหะ สันนังกุมาโลติสโจสจะโสปาคะสมิติงมะนังสหัสภามาโลกานังมหาภามาพิาติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมายโยยสัสสโิโสทัศเตสลาอาโคปักเจก,กวนาสันติโนเตสันจะมัชโตโออาโค อาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิพันเตสันเตเทวะสัพหมเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหันสะมันที่ยังอคันคันหัทะพันทะทะลาเคนะพันธามัตถุอูสมันตาปริวาเทระมาโวมุนจิทะ กจินางอิติตถามหาเสนุกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะะมาหาหัดจัดสลังกัตวาเพระวังยะถาปาวุสกโกเมโคธนะยันโตวิสุวิสวิตชุโกตถาโสปจจุทาวติสังกุธโธ อาศัยังวาสีตันจะสับพังอภิญญายะวะวาคิตวาจักคุมาตตโตอามันตยสถาสาวโกศาสานีลลเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชาณนาภาิกโวเตจะอาตับมกลุงสัตวาพุทธสัตศาสาานาัง วิตลาเคหิปากามุงเนสังโลปัมปิอินชยุงสัพเพวิเชตตสังคามาพระยาติติตีตายัสิสินโมทันติสหปูเตหิสาวเตชนีสุตาติ